ระหว่างเป็นพนักงานภาษีที่กรมสรรพากรกับเป็นนักบัญชีที่บริษัทเอกชนเนี่ยหนูเลือกอะไรดีคะคำถามของน้องเบบีเนี่ยดีมากนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดูสไตล์ตัวเราเองนะครับ ว่าเราเนี่ยเหมาะกับงานราชการหรือเปล่า ถ้าน้องเป็นคนเช้าชามเย็นชามเรื่อยๆเฉื่อยแฉะเนี่ยเหมาะมากครับ ซึ่งในกรมสรรพากรเนี่ยจะมีตำแหน่งที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับ แล้วเป็นข้าราชการเลย ซึ่งถ้าน้องเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับ น้องจะเป็นเหมือนคนชนชั้นสองเนี่ยในระบบราชการ แม้ว่าสิทธิหรือสวัสดิการต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆ บริษัทเอกชนนะครับ แต่น้องจะไม่ได้ OT เบี้ยขยันค่ากะหรือว่าโบนัสครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องสอบเป็นข้าราชการนะครับของกรมสรรพากร แต่ถ้าน้องเป็นคนที่ active ขึ้นมาหน่อยเนี่ยน้องอาจจะเหมาะกับการเป็นนักบัญชีในบริษัทเอกชนนะครับ ซึ่งถ้าน้องทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ในตลาดหุ้นเนี่ยเงินเดือนเด็กจบใหม่เนี่ยอาจจะสตาร์ท30,000เลยครับ ในขณะที่น้องทำงานสรรพากรเนี่ยเงินเดือนเนี่ยอยู่ในช่วง 13,000ถึง18,000นะครับ น้อยกว่าเยอะ และพี่มีอีบุ๊ก4เล่มนี้นะครับ เกี่ยวกับอาชีพ audit สนใจติดต่อผ่านเว็บไซต์หน้าช่องได้เลย และมีบริการให้คำปรึกษาส่วนตัวด้วยนะครับ และสุดท้ายพี่ขอให้น้องเบบีเนี่ยมีความสุขกับการทำงานด้านบัญชีนะครับ